สวัสดีครับทุกท่านเอกกี้ ซียู นะครับผม ปุ้ยก็ได้ขายของนะครับให้กับ ลูกค้าไปแล้วเนาะน้ำแข็งใสยังได้นะทุกท่านเย็นป่านนี้ก็ยังได้นะครับ ลูกค้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะ พากันจัดแจงงานของพวกเราก่อนเนาะ ก่อนที่จะ
สวัสดีค่ะ
ไปทำอย่างอื่นมาเลยเจ้านี่ไง มาเคลียร์ของเก็บของกันก่อนเนาะทุกท่าน นะมี ตรงนี้ มีลังมีอะไรกันแล้วครับ เดี๋ยวจะพากันเก็บนั่งร้าน เก็บนั่งร้านทางนี้นะฮะ เก็บพัดลมก่อนก็ได้เธอ เพราะว่าเอาไว้ตรงไหนดีอะ เอาไว้ข้างๆร้านนะมีหลังคานั่งร้านนะ เอาไปตรงนี้ก่อนพัดลม วางก่อนก็ได้กับกระเป๋าอะ จะหนักเปล่าๆ ทุกท่าน จะยกมายื่นให้ข่อยเด้อ คือเอาไว้ ป้องกัน เผื่อมีฝนตกนะแต่ว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละนะ แต่กันเหนียวดีกว่านะทุกท่าน กันเหนียวนะเอาไว้แนบข้างๆร้านเนี่ยนะครับจะได้มี หลังคา นี่อยู่ในส่วนหลังคาอยู่ นะน่าจะโอเคอยู่เอาไว้ทางนี้เอา ขาตั้งดีกว่า โอ้ไม่ได้เว้ย มายกมา จะลงหรือเปล่าไม่น่าลง อาทิละอัน เอาแต่ตั้งข้างๆกันเลย ป้องกันผู้ไม่หวังดีด้วยแล้วก็ป้องกัน ฝนด้วย เก็บไว้ก่อน
ลงไป ลงไป
บ้า ต้องหาไม้ มาเซาะเนาะ
เยอะมองไม่เห็น
อึ๊บ
อ่ะมีอะไร
ตรงนี้ดีกว่า สวัสดีครับ FC ด้วยลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่ แหนม นู่นสวัสดีครับ FC เด็กๆไม่เห็น นี่เอา ได้ไหม เอาไม้ลง เอาตัวนั้นมันด้วย ไอ้ขานะ ลองหน่อยเพราะว่ามันจะได้โดนขี้ดิน เอา ตัวนี้เลทอย่างดีเลยนะ เธอไว้นี่ก็ได้ ไว้นี่ก็ได้เธอ เอาไว้แจน ไว้แจข้างเลยเดี๋ยว ขา โอเคนะฮะ เดี๋ยวแผ่นหลังคานี่ก็ สำเร็จ อาจจะเอา ผ้าคลึง เอานี่คลุมไปเลย คลุมไปเลยเนาะ เพราะอย่างน้อยก็ เราก็ผึ่งไว้อยู่แล้ว นี่ อ่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ เคลียร์พื้นที่ก่อนพี่น้อง ประมาณ นี้แหละฮะเดี๋ยว หลังจากนี้ก็จะไปทำอย่างอื่น นะผมคิดว่า โอเคแล้วนะฮะตอนนี้ปุ้ยเขาก็ไปขายของเนาะน้ำแข็งใสยังได้นะฮะทุกท่าน เย็นป่านนี้ก็คือยังได้เนาะ นะครับยังได้อยู่ขายได้เสยพี่น้อง อากาศมันร้อนเนาะ เก็บเข้าบ้าน ทบทวนกระบวนความ นะ ก็บรรยากาศประมาณนี้แหละนะครับของเย็นๆของบ้านเอกกี้ซียู นะฮะ นั่งร้านก็เก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่แผ่นแมทชีตตรงนี้ก็ นะกันฝน ได้อยู่นะครับ รอวัน ที่ จะ พร้อม ก็สวยงามเอ้าอะไรนี่ โอ้ แผงโซลาร์เซลล์ โอ้ของนายโพธินี่ ลืมนะนี่ จะได้ใช้ ต้องไปส่ง ตักเสือ โดนมงโดนหมอกพี่น้อง ยังไง โอเคฮะ เรียบร้อย คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับเก็บเสือก่อนพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย แหนมบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เบโวก็จื้อ